เปิดคลิปสุดท้ายก่อนวอด ผับดังสวิตเซอร์แลนด์คืนปีใหม่ ซ้ำรอยซานติก้าของไทยเลยค่ะ สำหรับคืนข้ามปีที่ควรจะเป็นเวลาแห่งความสุขและการเฉลิมฉลอง กลับกลายเป็นวินาทีที่โลกต้องจำอีกแล้วค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกับฝันร้ายในอดีตของคนไทยเปียบเลย ที่เราเคยผ่านมาแล้วกับเหตุการณ์ซานติก้าผับค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผับหรูค่ะ ที่มีชื่อว่า LeConstellation ในเมืองสกีรีสอร์ท ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อคืนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าในขณะที่คนกำลังปาร์ตี้กันค่ะ สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย พนักงานเสิร์ฟของร้านก็ยกขบวนแชมเปญออกมาเสิร์ฟ โดยก็มีการจุดพลุไฟค่ะ ติดที่ปากขวดมาด้วย ทีนี้ค่ะ จังหวะที่ชูขวดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม มีพนักงานผู้ชายให้เพื่อนผู้หญิงขี่คอ แล้วก็ชูขวดแชมเปญที่มีพลุไฟฟูๆนี่แหละค่ะ แห่เข้ามากลางร้าน ซึ่งปลายของพลุไฟเนี่ยมันดันไปจิ้มโดนเพดานของร้านเข้า ซึ่งเพดานก็บุด้วยโฟมซับเสียงค่ะ เป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายลามไวมาก ทีนี้พอโดนประกายไฟปุ๊บ มันก็เริ่มลุกไฟไหม้ทันทีค่ะ ซึ่งความพีคมันอยู่ที่ช็อตที่ไฟเนี่ยเริ่มลุกไหม้ไปทั่วเพดานแล้วค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังยืนเต้นกันอยู่เลย บางคนค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป โบกไม้โบกมือกันสนุกสนาน กว่าจะรู้ตัวว่าเป็นไฟไหม้จริงๆ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ ก็ตอนที่มันเริ่มละลายหยดลงมาแล้วค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือหนีกันไม่ทันแล้ว โดยทางเพจ Drama Addict ได้นำเรื่องนี้มาแชร์ค่ะ พร้อมกับเปิดคลิปเหตุการณ์ ระบุว่าเป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ เป็นเหตุการณ์ช่วงก่อนเกิดไฟไหม้ในผับสวิสที่ทำให้มีผู้สูญเสียมากกว่า สี่สิบ คน ดูแล้วคิดถึงเหตุการณ์ซานติก้าเมื่อหลายปีก่อนเลย
Voilà, ça brûle. Voilà, ça brûle. Voilà, il brûle. Voilà, Romain. Ouais. Ouais. Ouais.
Il brûle. Wallah, quand il brûle. Wesh, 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 wesh. Oh la dinguerie! Oh gros, bouge, bouge, bouge. Attendez.
Voilà, ça brûle. Voilà, ça brûle. Voilà, il brûle.
ภาพเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเหมือนซานติก้าผับของไทยจริงๆ ย้อนไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนค่ะ เป็นข่าวที่โด่งดังมากๆ คืนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันเก้า กับงานส่งท้ายปี Goodbye Santika ที่ย่านเอกมัย ซึ่งในคืนนั้นค่ะก็มีวงดนตรีที่ชื่อว่าวงเบิร์น กำลังแสดงสดอยู่บนเวที ท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่อัดแน่นกว่าพันคน จู่ๆค่ะก็มีการจุดพลุไฟค่ะ บางแหล่งข่าวก็ระบุว่าเป็นเอฟเฟกต์จากหน้าเวที แต่ว่าบางแหล่งข่าวก็บอกว่ามีคนจุดขึ้นไปในที่ปิดค่ะ และหลังจากนั้นค่ะก็เกิดเป็นประกายไฟพุ่งขึ้นไปติดเพดาน ซึ่งก็ทำจากโฟมซับเสียงเหมือนกับที่สวิตเป๊ะเลย แล้วเจ้าโฟมตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมพอมันโดนไฟเนี่ยมันไม่ได้แค่ไหม้ค่ะ แต่ว่ามันละลายเลย ละลายกลายเป็นลูกไฟพลาสติกหยดลงมาใส่คนข้างล่างเหมือนฝนตก ทำให้ไฟเนี่ยก็ลุกลามไปทั่วอาคารภายในระยะเวลาไม่กี่นาที จากงานปาร์ตี้กลายเป็นความโกลาหล ไฟดับมืดสนิท คนนับพันแย่งกันวิ่งหนีออกจากประตูที่มีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นค่ะ ก็เกิดเป็นเหตุการณ์เหยียบกัน กองทัพกันหน้าประตู และเหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะทำให้เราสูญเสียชีวิตไปกว่า หกสิบหก ราย และบาดเจ็บนับร้อย ซึ่งก็ยังกลายเป็นแผลในใจคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งพอเหตุการณ์ที่สวิตถูกเผยแพร่ออกมาแบบนี้ค่ะ ชาวเน็ตไทยเห็นแล้วก็ถึงกับหลอนเลย ก็คอมเมนต์กันถล่มทลาย หลายคนก็ตั้งคำถามค่ะว่าทำไมคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยถึงยืนนิ่งไม่หนี บางคนก็บอกว่าเขาอาจจะเมาหรือว่าไว้ใจระบบความปลอดภัยของยุโรปมากเกินไป ต่างจากคนไทย และก็ยังมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าคนไทยเราเนี่ยเริ่มมีภูมิเรื่องนี้กันสูงแล้วนะ ตั้งแต่เรื่องของข่าวซานติก้า ทีนี้แหละเวลาไปเที่ยวผับ สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่หาโต๊ะค่ะ แต่ว่ามองหาป้ายทางหนีไฟ หรือว่ามองหาทางออกก่อนเลย เพราะว่าภาพจำในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นมันสอนให้เรารู้แล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาตัวใครตัวมันค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เหตุการณ์ที่สวิตเนี่ยก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเสมอด้วยสมการเดิมๆ พลุเจอกับโฟม และความเมาค่ะที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เรากล้าในสิ่งที่ไม่ควรกล้า เที่ยวให้สนุกได้ค่ะ แต่เราก็ต้องไม่ประมาท เพราะว่าสติเท่านั้นที่จะทำให้พวกเรารอดชีวิตได้ค่ะ